เห็นบ่มันเป็นน้ำออกสีดำๆนะ อืมอืมเคย
Saturday.
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่นะฮักสู้ขู่สู้คนมาพอกับสาวตายอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าก่อนอื่นสาวตายต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาเด้อเพราะว่าไอ้สาวตายบ่ได้ตอบคอมเมนต์ตั้งแต่วันที่หนึ่งผลจ้ะมื้อแรกนี่แหละสิไปตอบทุกคอมเมนต์เลยจ้าพี่น้องจ้าค่ายากอยู่ <laughs> ว่างแล้วจ้าพี่น้องจ้ารู้สึกอึนอึนมึนทึ่นๆจังไดกับบ่ฮู้ก็เลยหาจัดของแนวแซ่บมากคือส้มตำเผ็ดๆนี่เลยจ้าพี่น้องจ้าแก้ได้สงัดเลย แก้แฮงโอเวอร์ <laughs> ก็มีแน่ละเออละนะนะจ๊ะเนาะ ปีใหม่ปีหนึ่ง สุดยอด อยากกินเกี๊ยวพี่น้องจ๋าอยากกินเกี๊ยวกับส้มตำ ไข่นกกระทาทอด กุ้งแล้วก็ไก่ เค เอฟ ซี กินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมะขามเปียกตาชัยอยู่นะจ๊ะน้ำจิ้มสูตรโบราณแท้ๆรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามนะคะเผ็ดนิดหน่อยอร่อยมากๆสูตรย่ายเฮ็ดให้กินนะจ๊ะแบบนี้ <laughs> สูตรสมัยโบราณนะจ๊ะเนาะ มีไว้โหลดมีไว้ซื้อไว้ติดครัวไว้บ่ผิดหวังจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บ มีอย.รับรองคุณภาพนะคะ เห็นบ่มันเป็นน้ำออกสีดำๆนะ อืมอืมเคย ใข่นกกระทา อืม สุดยอดเลยจ้ะ จิ้มกับหยังก็แซ่บ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวสไตล์สิทิมลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเลย คอมเมนต์แหละ เนาะ ไก่ เค เอฟ ซี อืม กินกับอะไรก็อร่อย อืมชอบ ขออนุญาตเอาลงแล้วเนาะจำได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ น้ำจิ้มลูกชิ้นตาชัยโย มีติดคู่มีติดครัวไว้ดีที่สุดนะจ๊ะ <laughs> สะดวกสบายแห้งไปหน่อยจ้ะ
Can you open this, Mom?
อืม อ๋อบิ๊กอะ
Yeah.
อืม
It was the middle of that.
อืม Good. อืม ผู้ใดเฮ็ดงานเลี้ยงไหม แขกไปไทยไหมแบบ ไข่นกกระทาทอดเกี๊ยว แซ่บ แบบ แบบเออ sharing แบบ แบ่งน้องเล่นหน่อยเด้อ
Mommy,
อืม
I want you to know.
ใครคะอันนี้เปิดฮะ Too small. It's too small. Go get new one. Only big one. Keep this one in the back there. Hiding. มันอันน้อยโพดพี่น้องจ๋า มันอันเล็กเกินคิม เล่นอันใหญ่ๆอ่ะลูกอืม
No! Now can you open it? Because I gave him a dinosaur. Boy.
No, this one too small.
But I could open all of this.
Mm, that's good. That, that's it. Just pay on this one. This one no. อืม ได้ย้อนจ้ะ โซอีได้ยอด เลี้ยงน้อง ชอบ ไข่นกกะทา โซเอ สิเป็นเลย โอ้ คือส่งสีอิ่มๆปกติสาวใต้กินได้หลายกว่านี้เด้ กินเบิดนี่หรอ สงสัยบ่ทันได้ เซาแห้งดี กินกับส้มตำเนาะ อืม แบบ ครับ ตำบักหุ่งกับเบิดแล้วพี่น้องจ้า อิ่มพอดี ขออนุญาตบ่กินเบิดจ้ะอิ่มแม่จุกเลย อ่ะเบิดแล้วก็เสร็จลาพี่ลาน้องเข้าไปแล้วพี่น้องจ้าขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากพี่จากน้องเฮาสุขุสุขคนเด้อปีใหม่ ผ่านปีเก่าผ่านไปปีใหม่มาก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องจ้าลำลำเรื่อยๆมื้อนี้ ลอตเตอรี่อยู่เพิดสามสิบล้าน คันเซาใต้ถึกเนี่ย โอ้ย <laughs> สาธุขอให้เจ้าของถึกลอตเตอรี่ขอให้พี่น้องถึกลอตเตอรี่พร้อมนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้ะพ้อกันคลิปหน้า